6 พระเอกช่อง 7 หล่อไม่เสื่อมคลาย เมื่อก่อนว่าสุดแล้วมาตอนนี้กร้าวใจยิ่งกว่า แต่ละคนถึงแม้จะมีหวานใจแล้ว แต่ก็ไม่ทำให้ความฮอตน้อยลงไปเลยค่ะ คนที่ 6 ไผ่ พาทิศพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ขวัญใจสาวน้อยใหญ่ในยุคนั้น โดยเฉพาะเรื่องอุบัติรักก่อสวรรค์ ไผ่คือที่สุดเท่โดนเส้นจนหญิงไทยอยากเป็นนางเอกกันระนาว ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าละครเรื่องนี้ผ่านมาเกือบ 13 ปีแล้ว แต่พระเอกกลับไม่แก่เลย ไผ่ในวัย 41 ปีหล่อ damage แรงขึ้นอีกต่างหากวาสนาน้ำตาลขั้นสุด ที่เธอได้เล่าว่าคบกับไผ่มา 12 ปี เขาไม่เคยพูดคำหยาบกับเธอเลย เขาน่ารักแสนดีใจเย็นมาตลอด จนน้ำตาลพูดได้เลยว่านี่แหละการถูกรักจากคนที่ถูกสอนมาอย่างดีมันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ คนที่ 5 ซี ศิวัฒน์พระเอกเจ้าเสน่ห์ที่ยุคนั้นซีจัดได้ว่าเป็นแถวหน้าของช่อง ไม่ว่าจะไปโผล่ละครเรื่องไหนซีก็จะได้รับบทหล่อๆแพรวๆอยู่ตลอด จนขโมยหัวใจคนดูแบบเรื่อยไป ตัดภาพมาตอนนี้ซีในบทบาทหน้าที่พิธีกรเขาก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ พี่แกทั้งหล่อด้วยตลกด้วย แถมเล่นหูเล่นตาเก่งจนพี่ป้านาอาหลงแล้วหลงอีก แต่เห็นแบบนี้เขาก็รักเมียคนเดียวค่ะ ขนาดผ่านมาเป็น10 ปีแล้วยังไม่เลิกคลั่งรักเอมมี่เลย เห็นเมื่อไหร่ก็ต้องเข้าไปจุ๊บไปวอแวอยากเป็นเอมมี่ไม่เคยพูดเล่น คนที่ 4 สเตฟานสลาโมเน่ที่สุดของพระเอกในยุคนั้นต้องยกให้เขานี่แหละหล่อได้แบบตะโกน หันไปทางไหนก็ไม่มีมุมที่ไม่หล่อ จนสาวๆสมัยนี้อยากย้อนเวลากลับไปชมเบ้าหน้าของสเตฟานในตอนนั้นมาก ยิ่งตอนทำหน้านิ่งๆคิ้วขมวดก็เสน่ห์ล้นเกินต้าน เห็นแล้วก็อยากจะถวายตัวสุดๆ
อะไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของเธอ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉัน
ปัจจุบันถึงแม้สเตฟานจะไม่มีร่างทองแล้ว แต่เขาก็กลับเป็น sugar daddy ที่ไม่ต้องแสดงละครหรือทำงานก็มีเงินมีทองใช้ เป็นถึงเจ้าของธุรกิจหลากหลายอย่าง แต่ทว่าเขาก็มีหวานใจแล้วค่ะ คนที่ 3 นิววงศกร พระเอกหนุ่มตาเฉี่ยวริมฝีปากบาง ที่แค่ได้ยินเสียงนิวก็ชวนหลงแล้ว ลงเล่นละครเรื่องไหนนอกจากจะได้เห็นหน้าหล่อๆแล้วก็ยังได้เห็นการแสดงที่เหนือชั้น เล่นดี inner โดนจนละครทุกเรื่องของนิวเป็นที่พูดถึงอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องเมียหลวงในบทคุณวิสรุตก็เล่นได้เจ้าชู้สุดๆ ตรงข้ามกับชีวิตจริงที่รักเอยเตยหอมอยู่กับนาวคนเดียว มั่นคงร่วม 12 ปีแล้วแต่ความหวานไม่ลดน้อยลงเลยค่ะ คนที่ 2 พอสลัน พระเอกหนุ่มสุดฮอตที่เมื่อก่อนยอมรับเลยว่าความหล่อของผู้ชายคนนี้ไม่เป็นสองรองใคร หุ่นดีสูงโปร่งขายาวมากเสน่ห์ที่พอร์ชไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถเท่านั้นแต่เขายังได้รับฉายาหนุ่มเจ้าคารม ปัจจุบันพอร์ชในบทบาทคุณพ่อลูกหนึ่งนิสัยและการใช้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปมาก แต่เรื่องหน้าตานี่แหละที่ไม่เปลี่ยนไปเลย หล่อดูดีเล่นกับใจเหมือนเดิมจ้า คนที่ 1 อ๊อฟชนะพล พระเอกสายบูตาหวาน เป็นอีกคนที่แม่ยกแม่ใหญ่เทใจรักทำถึงทุกเรื่องจนต้องยอมรับในฝีมือการแสดงของเขาจริง เรื่องหน้าตาก็ไม่แพ้ใครเลย สไตล์คมเข้มสเปคพี่กระเทยทั่วไทย แต่ดูทรงแล้วคงต้องแห้ว เพราะออฟในวัย 38 ปีเขามีภรรยาอย่างนางเอกฮาน่าแล้ว ที่ทั้งสองเพิ่งจับมือกันเข้าประตูวิวาห์มาได้สักพัก ก็หล่อสวยออร่าจับเหมาะสมกันสุดๆ แถมออฟก็ยังได้ฉายาหลงเมียอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ